โอ้โหตบไกลจังวะ
どんどん俺にボールを回せ。
โดนพี่ดูโคตรแม่นเลยปะแม่นมากอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ทำไมเล่นมิซี่แล้วพวกนายต้องเป็น SG No 1ด้วยวะพี่ไม่ชอบอ่ะพี่ไม่ชอบ SG No 1อ่ะมัน toxic อ่ะ มันเคยมาด่าพี่ในช่องแล้วนะเผื่อพวกนายไม่รู้อ่ะ พวกนายโดนเขาด่าแล้วสมมติเขาไม่ด่านายนายมาแซวว่านายเป็นไอคนที่มาด่านายนายชอบปะล่ะถามแค่เนี้ย
俺の本当の姿だ。
SG 3ตัวไปเลยพี่อ่ะตัวเดียวเขาก็เหนื่อยแล้วเจอไอวีรกรรมเหรอ จินเจอพี่มิสอิ ไม่มีใครบล็อกเท่ากับลง มิสอิใช่ไหม มันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นอ่ะมันก็ได้อยู่รูนนี้มันไม่ค่อยแม่นแต่ว่า ulti มาเร็ว
ナイスパス。
เฟดเวย์ ไอ้เฟดเวย์มันยิงช้าจังวะ
カッ
แฟบ อุ้ย
負けねえ、
นี่ขนาดใช้รุ่นพลังงานนะเนี่ย stack 2ลง1เลยเหรอ
負けねえぞ。
ถือว่าเฟี้ยวแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วตามมิติ ตามฟูมิติ1ตามฟูจิมะ2ชีวิตโอ้โหคนทางสารเลย จะตามทันไหมเนี่ยต้องปิดคนเดียวด้วยยา
さあ来い。
พี่จะตามแบบสุดความสามารถแล้วกัน สวยครับ
よしよし、
โอ้โคตรเท่
いいぞ。湘南が優勝する。
ตำนานแกงหนึ่งมิจจี้มาเพื่อนแบก แรกๆมันก็ดีได้ SG No 1ตอนพี่ stream ใหม่ๆมันก็มาทำคอนเทนต์ในช่องพี่นะหลังๆไม่ดีแล้วมันด่าพี่ พี่งงเลย
うん、いい感じだ。
อุ้ยมัน ulti บล็อกเลยว่ะ
こいつ。
ไม่ สวยครับ งานเข้าแล้ว อ้าวเขาไม่ยิง เฮ้ยซากุเล่นโหดจังวะ
ナイスアシスト。
โคตรมัน
負けねえ、
ได้อยู่ได้อยู่
負けねえぞ。
เขาเลิกเล่นไปแล้วครับ เต็มมือเลยครับพุ่ง <laughs> วิชาพุ่งประสาน
俺は最後まで諦めない。
โอ้โหตบไกลจังวะ
どんどん俺にボールを回せ。
โดนพี่ดูโคตรแม่นเลยปะ
どうした？
แม่นมากอะถ้าตบครึ่งสนามไม่เป็นบอกเลยโดนทุกลูกนะตอนเปิด
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ulti อะนี่ขนาดไม่ได้ใช้รุ่นยิงนะ คือไม่ได้ใช้รุ่นยิงแบบเต็ม max อะใช้รุ่นพลังงานนะ ไม่ <laughs> ขอโทษ ตามไม่ทันวะ กิจกรรมเติมเหรอไม่แน่ใจว่าหมดยัง
ナイスパス。これが
<laughs> มาเลยออกมาเลยตามมา
俺の本当の姿だ。
ไม่ตบโดนพี่นะบอกเลยปาขึ้นสนามพี่ไม่ได้โยนนะแต่มันลงโคตรแม่นรุ่นปาฏิหาริย์ไง ดูถูกรุ่นปาฏิหาริย์เหรอ ตามประกบ <laughs> คือเกมรับมันห่วยไอ้มิซี่
ナイスパス。
โดนพี่แค่นั้น
負けねえぞ。
ตามมาให้ทันเลย ทุกพื้นที่ของสนามคือ พื้นที่ยิงของเรา อย่างเอา มิจิ้มเดินช้าตามฟูจิมะไม่ทัน
ナイスパス。
โอ้โหไกลไปว่ะขอโทษเอาใหม่
ナイスパス。負けねえ。
โกงปะล่ะนี่รุ่นพลังงานนะ
負けねえぞ。
ผมยิงแม่นมากรุ่นปาฏิหาริย์ ผมประกบดานทันแล้วอ่ะแค่รบกวน โคตรแม่นเลยแม่นยังก็จับวาง <laughs> โอ้โหไกลเกินไปวะไม่ลงมันก็ไม่ลงทุกลูกป่ะวะ เอ้ยรบกวนรุนแรง โอ้โหโดนตัดบอลน่ะ เดี๋ยวตามดีๆก่อน เล่นเอมิซี่นี่แบบ ต้องอยู่ในกลวยตลอดเวลาเดินตามไม่ทัน
天才！
สวยมากครับ กว้างมุมสนามเลยเหรอไม่เอาก็ตามไปตบเปล่ามันเดินช้าเอมิซี่อ่ะ อุ้ย
容赦するなよ。
อย่างเอาอ่ะชักกี้อย่างเอาอ่ะ อุ้ย
よし、
ลูกลงป่ะวะ
乗ってきたぞ。
<laughs> ชักกี้ อันติแว่นแตกมีอันติ มันยืนแบบนี้มันมีอันติแน่นอนอุ้ยโดนด้วยว่ะ
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
เมตาโทเทียเอสแน่ๆเอาไว้แกล้งคนไม่รู้ได้อยู่
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
พอปาได้สัก 2-3ลูกแบบเนี้ยมันก็ตามแล้วครึ่งสนามปาไม่ได้ละ
もう俺は最後まで諦めない。
โอ้โห
容赦するなよ。
โคตรโหดโคตรอันตราย ปล่อยเว้ย อุ้ยขอโทษ บังเพื่อน
俺を信じろ。
3 คะแนน28วิจะมีช็อตเกมพลิกป่ะวะ
よしよし、いいぞ。
สวยครับสวยครับ
ナイスアシスト。
<laughs> โดนพี่ต้องเล่นช้าหน่อยเดี๋ยวแพ้
負けねえぞ。
อันนี้ตั้งใจเซตบอลอยู่ แค่นั้นชนะละ เจอรุ่นปาฏิหาริย์ ตบ นี่ถ้าเป็นตัวอื่นมันซ้อนทันนะแบบเนี้ย ขนาดยืนค่อมมันยังเดินไปไม่ทันเลย ตัวบ้าเดินช้าเกิน ยิง พี่ดึงตัวประกบได้แบบไกลมากเห็นปะเขาต้องตามมาเกือบครึ่งสนามอ่ะ นี่ถ้ามีตัวแบบซีลองทำแต้มอีกตัวหนึ่งใช่ปะสบายเลยนะอย่างเงี้ย เอาจ่ายบอลให้ซีลองทำแต้ม3-3เต็มสนามเหรอ พี่ปาบอลจากฝั่งเขตพี่เลย ลงอีกฝั่งหนึ่ง อ้าว เจออาจารย์ต้อมเหรอ อาจารย์ต้อมเกมไหนเกมก่อนหน้านี้เหรอ พี่แม่นป่ะอาจารย์ต้อมพี่แม่นป่ะ ไปดูดิเจออาจารย์ต้อมเกมไหนวะ อุ้ยมีสี่ปูนปูน